ครับ คุยเรื่องตลาดนิดนึงนะครับ ตลาดลิ้นจี่พันนี้นะครับ สำคัญคือ ลูกมันโตแล้วน่ารับประทานอร่อย เนื้อเนื้อเยอะนะครับเนื้อแห้งด้วยแกะเนื้อออกจากเม็ดไม่แฉะมือ ก็อย่างผมส่งห้างก็โลละร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ที่ในห้างของบ้านเรานะครับ ห้างห้างที่ผมส่งก็คือห้างชั้นนำ ห้างที่คนรวยเขาเดินนะครับก็เขาไปขายต่อก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ อตกก็ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบต่อกิโลนะครับไม่อร่อยจริงขายราคานี้ไม่ได้ ก็ ยังไม่คุยถึงแมคโครโลตัสนะครับเราไปเช่าสถานที่แมคโครโลตัสเนี่ย ขายก็ได้สมมติว่าปลูกแล้วจะขายที่ไหนได้ราคา ก็ ถ้าตลาดติดแอร์ มันก็เราทำราคาได้ คนเดินก็จับจ่ายสบายคือมันเย็นสบายนะครับ ถ้าเราไปขายตาม ริมถนนก็ได้นะครับสมมติว่าริมถนนเราก็ทางซุ้มเราก็ขาย ก็นี่คือคุยในตลาดของในประเทศไทยนะครับช่วงลิ้นจี่พันนี้ออกผลไม้ตามฤดูยังไม่ออก ยังไงมันก็ขายได้นะครับยังไงก็ขายได้แน่นอนเพราะว่ามันมีแค่มะม่วงมะไฟ แล้วก็แอปเปิ้ล <laughs> กล้วยอย่างเงี้ย ครับอ่าลิ้นจี่เจอในแผงก็โอ้น่าทานนะครับดูลูกโตๆอย่างเงี้ยนะครับ น่าทานแน่นอน ก็ ยังไม่รวมตลาดถึงต่างประเทศนะครับทางยุโรปแถว ยุโรปแถวญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับทางจีนยิ่งเยอะนะครับ ก็ มีที่จำหน่ายเยอะเพราะว่าปริมาณการผลิตยังน้อยถามว่าดกไหมดกแต่ว่าปริมาณการผลิตการปลูกยังน้อยอยู่ถึงแนะนำให้ปลูกนะครับยังไงก็ ปลูกแล้วดูแลง่ายปลูกง่าย ไม่เหมือนลิ้นจี่พันธุ์อื่น ปลูกเสร็จแล้วก็มีตลาดรองรับแน่นอนนะครับเสียเวลาน้อยคือปีละครั้งแต่ว่ามันคุ้มค่าถ้าเทียบ ผมขายโลละ เท่าที่ผมแจ้งนะครับ ก็ลูกหนึ่งก็ปาเข้าไปเกือบยี่สิบบาท คูณหกนะครับสิบกว่าบาทยี่สิบบาทอ่าสามร้อยสมมติสามร้อยนะหารไป อ่ายี่สิบหกถึงสามสิบกิโลต่อลูกนะครับ ก็ลองหารเข้าไปดูนะครับก็ ก็ ราคาที่ผมแจ้งนั้นน่าจะโอเคใกล้เคียงนะครับ ก็ ไล่เป็นแสน ก็ไม่เกินก็คือทำได้แน่นอนนะครับต่อไร่ก็เริ่มการให้ผลผลิตก็ตั้งแต่อายุ ปลูกทั้งสองปีขึ้นไปแต่ต้องใช้กิ่งพันธุ์ขนาดใหญ่นะครับปลูกก็ประมาณสักเมตรยี่สิบขึ้นไป นะครับอย่าลืมนะศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ผมนายไทยภาษา โทรมานะครับปรึกษาได้นะครับยินดีแนะนำนะครับ